จะไปส่งลูกค้าทันไหมเนี่ย
ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เดี๋ยวก่อน คิดว่าขอโทษแค่นี้แล้วเรื่องจะจบเหรอ
คะ
คุกเข่าแล้วก็ขอโทษฉัน
มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอคะ ฉันขอโทษคุณไปแล้ว แล้วมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุด้วย คุณเองก็ควรจะขอโทษฉันเหมือนกันนะคะ
แล้วทำไมฉันต้องขอโทษไรเดอร์แบบเธอด้วย
นี่คุณ
คุณหนูคะ คุณหนูลืมกระเป๋าไว้ที่รถค่ะ
แม่
หอ ที่แท้ก็ลูกแม่บ้านนี่เอง ถึงว่าแม่บ้านคงไม่มีปัญญามาสั่งสอนเรื่องมารยาทให้ลูกสินะ
นี่เธอ มันจะมากไปแล้วนะ
คุณหนูคะ ป้าต้องขอโทษแทนยายเด็กบ้านี่ด้วยนะคะ นี่ยายไอ้แกรีบขอโทษคุณหนูซะ
แม่ แต่ว่าเขาดูถูกเรานะแม่
ฉันบอกให้แกขอโทษไง
ก็แค่นั้นแหละ
ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้อ่ะ ทำไมแม่ต้องไปเข้าข้างเขาด้วยอ่ะ นี่หนูเป็นลูกแม่นะ ทำไมแม่ไม่ปกป้องหนูบ้างอ่ะ คุณคะระวัง คุณเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ไรเดอร์ออกไปเลยนะ
เตย ทำไมทำกับเขาแบบนี้
พี่นุ่นจะไปสนใจเขาทำไม เขาก็แค่ไรเดอร์จนๆ พี่นุ่นจะไปให้ค่าเขาทำไม
คุณนุ่นสอนหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ ว่าอย่าดูถูกคนอื่นแบบนี้ คนทุกคนน่ะมีค่าเท่ากันนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง จะทำอาชีพอะไร เราก็ควรให้เกียรติเขา เข้าใจใช่ไหมคะ
ฉันต้องขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะคะ แกถูกเลี้ยงแบบตามใจมาตั้งแต่ยังเด็กอะค่ะ ก็เลยมีนิสัยชอบเอาแต่ใจแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ ว่าแต่คุณไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เกะกะขวางทางจริงๆเลย คนยิ่งอารมณ์เสียอยู่
กลับมาแล้วเหรอจ้าน้องไอซ์
พี่ฟ้า
โอ๊ย โอ๊ยทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ออกจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย
ออกไป
โอ๊ย
เสียงดังอะไรกันอ่ะ นี่ยายไอ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่ปล่อยให้พี่เฟิร์นเขาเข้ามาในห้องหนูได้ไงอ่ะ
ก็กำนันท็อปเขามาขอแกให้ลูกชายเขาไง
หมายความว่าไงอะแม่
ก็หมายความว่าแกต้องแต่งงานกับเฟิร์สนี่ล่ะ
แต่งงานอะไรแม่ หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยแม่พูดเรื่องอะไรเนี่ยหนูไม่แต่ง
สรุปยังไงเนี่ยพี่ชา ไหนบอกว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วไง ถ้าเรื่องมากอย่างเงี้ยนะงั้นก็ไม่ต้องแต่ง แล้วค่าสินสอดทั้งหมดเนี่ยก็เอาคืนฉันมาด้วย ไอ้เฟิร์สกลับบ้านไม่ต้องแต่งกันแล้ว พ่อเดี๋ยวก่อนสิพ่อ ไป ไม่ต้องแต่งแล้ว พ่อเรื่องมากจริงเลย
นี่ยายเด็กอกตัญญูแกไม่เห็นถึงความลำบากที่ฉันเลี้ยงแกมาหรือไง ทำไมไม่รู้จักสำนึกบุญคุณบ้างคะ
แล้วที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้อ่ะแม่ หนูยอมไม่เรียนต่อก็เพื่อจะออกมาทำงานหาเงินให้แม่ใช้ให้แม่จ่ายค่าห้องค่ากินค่าอยู่หนูทำทุกอย่างเนี่ย ก็เพื่ออยากให้แม่สบาย แม่เคยเห็นความตั้งใจของหนูบ้างไหมเคยเห็นค่าหนูบ้างไหม เคยเห็นหนูเป็นลูกบ้างไหม
ฉันไม่เคยอยากมีลูกแบบแก ถ้าแกไม่อยากแต่ง แกก็ออกไปจากบ้านฉันซะ แล้วแกก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก ไปเลยยายเด็กไม่รู้จักบุญคุณ และอย่าเสนอหน้ามาให้ฉันเห็นอีกนะ
วิกกี้ นี่แกจะลากกระเป๋าฉันไปไหนเนี่ย หยุดนะ
ต่อไปนี้คุณเตยไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
พี่นุ่น พี่จะไล่ฉันออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าหัดให้เกียรติคนอื่น แต่นี่อะไรเนี่ย แกกลับผลักแม่บ้านเนี่ยต่อหน้าต่อตาฉัน แล้ววันก่อนเนี่ย แกก็ผลักป้าแม่บ้านที่บริษัท อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ
ไม่รู้แหละ ยังไงพี่ก็ไล่ฉันออกจากบ้านไม่ได้
ทำไมฉันจะไล่แกออกจากบ้านไม่ได้ ฉันเป็นคนดูแลทุกอย่างของตระกูล รวมถึงตัวแกด้วย ถ้าแกยังไม่สำนึกเนี่ย ก็ออกไปจากที่นี่ซะ
แล้วถ้าฉันออกไปจริง ใครจะช่วยงานพี่ล่ะ คนที่เหมาะกับตำแหน่งรองประธานบริษัท ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใคร
ฉันมีก็แล้วกัน ฉันจะให้ผู้หญิงคนนี้ ขึ้นมาเป็นรองประธานแทนแก
อะไรนะ
ฉันเอื้อมกับแกเต็มทนแล้วยายเตย แกลองออกไปใช้ชีวิตดูเองนะ จะได้รู้ว่าถ้าแกเนี่ยไม่มีฉันเนี่ย แกจะกล้ากร่างใส่คนอื่นแบบนี้อยู่ไหม แล้วก็ไปทำงานหาเงินใช้เองนะ แกจะได้รู้ไง ว่าชีวิตของคนที่แกดูถูกมันเป็นยังไง ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ลากเธอมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อ่ะ ส่วนเรื่อง
เรื่องที่จะให้ฉันเป็นรองประธานใช่ไหมคะ ฉันเข้าใจค่ะว่าคุณน่ะแค่พูดประชดน้องสาวแค่นั้นเอง
เรื่องนั้นก็ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณนุ่นน่ะอยากให้คุณเข้ามาทำงานที่บริษัทจริงๆนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ฉันอยากจะขอโทษเรื่องที่น้องสาวฉันเนี่ยทำไม่ดีไว้กับเธอนะสิ แล้วเธอเนี่ยก็เป็นคนดี ฉันเชื่อว่าคนดีๆแบบเธอเนี่ยสมควรที่จะได้รับโอกาสดีๆ งานพรุ่งนี้เธอก็มาเริ่มงานในตำแหน่งผู้ช่วยเลขาฉันก็แล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากๆเลยค่ะ
สร้อยนี้มัน
พอดีว่ามีออเดอร์เข้าอะค่ะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณมากเลยค่ะ
วิกกี้ เดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยไปตามสืบเรื่องของผู้หญิงคนนั้นหน่อยสิ ฉันคิดว่าเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับสร้อยของตระกูลที่หายไปอ่ะ
ได้ค่ะคุณนุ่น
นี่เธอ ฉันขอคุยกับเธอหน่อยได้ไหมอะ
คุยเรื่องอะไรคะ
ฉันอยากจะขอโทษเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธออะ ฉันรู้แล้วว่าทุกคนอะมีคุณค่า มีเกียรติ แล้วก็มีศักดิ์ศรี ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ยกโทษให้ฉันได้ไหมอะ ฉันรู้แล้วว่าโลกภายนอกเนี่ยมันโหดร้ายแค่ไหน หลังจากนี้ไปอะฉันจะไม่ดูถูกใครอีกแล้ว
แค่คุณคิดได้แบบนี้ ฉันก็ดีใจแล้วค่ะ ยังไง ฉันจะช่วยคุยกับพี่สาวคุณให้อีกทีนะคะ พี่สาวคุณต้องดีใจมากแน่เลยอะที่คุณคิดได้แบบนี้ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ เพื่อเป็นการขอโทษเธออะให้ฉันได้เลี้ยงข้าวเธอได้ไหม
จะดีเหรอคะ
ดีสิ งั้นเจอกันที่ PV Restaurant ห้อง VVIP ตอนบ่ายโมงนะ แล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวสิคะ คุณ จะบ่ายโมงครึ่งแล้วอะทำไมเขายังไม่มาอีกอะ มาแล้วเหรอคะ
เซอร์ไพรส์เจอกันอีกแล้วนะ
พี่เฟิร์ส พี่มาที่นี่ได้ไงอะ
ทำไมฉันจะมาไม่ได้อะ แกทำฉันแสบมากเลยนะ ที่มาหักหน้าฉันแบบเนี้ย ฉันอุตส่าห์บอกกับเพื่อนของฉัน ว่าฉันจะได้แกเป็นเมีย แต่แกดันกลับหนีออกมา แกทำให้ฉันเนี่ยต้องเป็นขี้ปากชาวบ้านเขา วันนี้แหละกูจะเอามึงมาเป็นเมียให้ได้เลย
นี่พี่เฟิร์สปล่อยนะพี่เฟิร์ส
อยู่นิ่งๆดิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณเตยคะ คุณมาช่วยฉันใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยค่ะ
ทำไมฉันต้องช่วยคนแบบแกด้วยล่ะ
หมายความว่าไงคะ
ที่ฉันบอกให้เฟิร์สหยุดเนี่ย ก็เพราะว่าฉันอยากจะถ่ายสภาพแกที่มันน่าสมเพชแบบเนี้ย แล้วก็ไปขายพวกโรคจิตมันดูไง
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ฉันไปทำอะไรให้คุณน่ะ
ทำอะไรให้ฉันงั้นเหรอ นี่แกไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม แกมันก็แค่คนจนที่ไม่มีอะไรเทียบเท่ากับฉันได้เลย แต่พี่นุ่นกลับเอาแกมาเทียบกับคนอย่างฉัน แกมันน่าขยะแขยง แค่คิดนะก็อยากจะอ้วกแล้ว
ฉันว่าคุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ คุณนุ่นน่ะเขาไม่ได้
หุบปากได้แล้ว เฟิร์สจัดการมันได้เลย
รับทราบครับคุณผู้หญิง
คุณเตยคะคุณเตยนี่ปล่อยนะพี่พัดฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยฉันสิฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยฉันนะ
นิ่งๆสิ
ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ปล่อยตัวผู้หญิงคนนั้นซะ
พี่นุ่น
คุณตำรวจคะ จับตัวผู้ชายคนนั้นเลยค่ะ
ไปคุณตำรวจจับผมทำไมเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เฮ้ย ปล่อยดิ
พี่นุ่น ฉันเปล่านะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คุณมาช่วยฉันอะขอบคุณคุณมากจริงๆค่ะ
ไอ้ พี่ขอโทษนะ ที่เจอเธอช้าไปอ่ะ
นี่พี่นุ่นหมายความว่าไงอ่ะ ทำไมพี่ต้องแทนตัวเองว่าพี่กับมันด้วยอ่ะ ฉันต่างหากแหละที่เป็นน้องสาวของพี่อ่ะ พี่เลิกเอาตัวเองเนี่ยไปเกือกกลัวกับพวกชั้นต่ำได้ละ
พอได้แล้วเตย ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ แกไม่ใช่น้องสาวฉัน ไอ้คือน้องสาวฉันต่างหาก
ฮะ อะไรนะ พี่นุ่น พี่เพิ่งรู้จักกับมันแค่วันเดียวเองนะ พี่เอามันไปเป็นน้องสาวแล้วเหรอ พี่บ้าไปแล้วหรือไงอะฮะ
มันไม่ใช่แค่นั้นหรอก วิกกี้ พาตัวเข้ามา
แม่
แกไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ แกไม่ใช่ลูกฉัน
แม่จะทำยังไงดี ถ้าแม่หาเงิน20,000ไม่ได้ หมอเขาก็จะไม่รักษาหนู แม่ขอโทษนะ ที่แม่มันจน ดูแลหนูให้ดีไม่ได้
เด็กอะไรเนี่ยโชคดีจังเลย พ่อก็เป็นเศรษฐี แม่ก็เป็นผู้ดีเก่า เหมือนกับคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดเลยอะ โอ๊ย มาปวดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ๊ยห้องตรวจก็อยู่ไกลอีก ทำไงดีเนี่ย
คุณพยาบาลคะ ให้ฉันช่วยอุ้มก่อนดีไหมคะ
แค่แป๊บเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง งั้นฉันรบกวนหน่อยนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบมาค่ะ
แม่คงทำได้ดีที่สุดแค่นี้ ต่อไปหนูต้องมีชีวิตที่ดีนะลูก
ผู้หญิงคนนี้สลับตัวเด็กในวันที่น้องสาวของคุณนุ่นเกิดค่ะ แล้วสิ่งที่คุณนุ่นสงสัยก็คือสร้อยคอประจำตระกูลของน้องสาวแท้ๆที่หายไป มันกลับไปอยู่ที่คุณไอซ์แทนที่จะอยู่ที่คุณเตย คุณนุ่นก็เลยให้ฉันตามสืบเรื่องนี้ แล้วก็ตรวจ DNA ของพวกคุณทั้งสองคนค่ะ
วิกกี้ เดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยไปตามสืบเรื่องของผู้หญิงคนนั้นหน่อยสิ ฉันคิดว่าเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับสร้อยของตระกูลที่หายไปอะ
ได้ค่ะคุณนุ่น
ผลตรวจออกมาละ น้องสาวที่แท้จริงของฉันเนี่ย คือไอซ์ ไม่ใช่เตย
แม่ ทำไมแม่ต้องทำแบบนั้นกับหนูด้วยอะ
ก็เพราะว่าฉันอยากให้ลูกฉันอยู่กับครอบครัวที่ดี มีอนาคตที่ดี อยู่อย่างสุขสบายยังไงล่ะ
แม่ก็เลยเลี้ยงหนูเหมือนหมูเหมือนหมา จะทิ้งขว้างให้ใครก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วสิ่งที่หนูทำเพื่อแม่มาตลอดอะ แม่เคยเห็นค่ามันบ้างไหมอะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เตย แม่ขอโทษลูก แม่ขอโทษ
โอ๊ย แกอย่ามาเรียกฉันว่าลูกนะ ฉันไม่อยากมีแม่ฉันตามแบบแก ออกไป
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง ตอนแรกอ่ะฉันก็เห็นว่าเราสองคนเนี่ยโตมาด้วยกัน และฉันก็รักแกเหมือนน้องสาวแท้ๆ ฉันเนี่ยก็เลยจะให้แกเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน แต่สิ่งที่แกทำกับไอซ์วันเนี้ย ฉันรับไม่ได้จริงๆอ่ะเตย เพราะฉะนั้นฉันจะให้ทนายเนี่ยจัดการเรื่องนี้ แกจะได้สำนึกสักที วิกกี้พาตัวสองแม่ลูกนี้ออกไป
พี่นุ่นให้โอกาสฉันเถอะนะ พี่นุ่น พี่นุ่นอย่าทำแบบนี้สิ พี่นุ่น
ไอซ์ พี่ขอโทษนะ ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยรู้เลยว่าน้องสาวของพี่เนี่ยต้องลำบากขนาดไหน หลังจากนี้ พี่สาวคนนี้จะเป็นคนดูแลเธอเองนะ
ค่ะ คุณนุ่น
เรียกพี่นุ่นสิ เราเป็นพี่น้องกันนะ
ค่ะ พี่นุ่น
ต่อไปนี้ ไอ้น้องสาวของพี่ จะไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้วนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย หลังจากนี้ หนูก็จะเป็นน้องที่ดีของพี่นุ่นค่ะ